สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอีสานใต้ค่ะ ก็ มือใหม่มือใหม่ขอบคุณเด้อเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจ มือใหม่เนาะคนสุรินทร์อำเภอศรีนรงค์ค่ะ อำเภอศรีนรงค์นะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ คนอีสานใต้มื้อนี้ก็ มีเรื่องจะถามเนาะ มีเรื่องจะถามเนาะพี่น้องงัวตัวนี้แม่อัน คนอีสานใต้บ่ทันได้ผสมอยู่พี่น้อง บ่ทันได้ผสมเด้ แต่ว่าอัน เพิ่นมีเมือกไหมพี่น้องเพิ่นมีเมือกขาวๆอ่ะเพิ่นมีเมือกขาวๆออกมาไหมพี่น้อง แปลว่าเป็นแปลว่าหยัง คนอีสานใต้เคยเบิ่งใน YouTube น่ะ เขาบอกว่าถ้ามีเมือกขาวๆไหลออกมางัวบ่ทันได้ผสมน่ะ แสดงว่าอัน มดลูกเพิ่นมีปัญหาหรือเปล่า นี่แม่พี่น้อง นี่ เมือกติดเต็มหางเลยเด้เมือก แต่ว่ามันเป็นสีขาวขุ่นน่ะพี่น้อง นะบ่ให้จับเลย เป็นสีขาวขุ่นน่ะ แสดงว่าเพิ่นมดลูกเพิ่นมีปัญหาบ่บ่ทันได้ผสมเด้พี่น้อง บ่ทันได้ผสม ตัวใหญ่ใหญ่เด้แต่ว่าออกลูกมาเนาะมีลูกแรกมีลูกตัวแรกพุ่นนอนอยู่พุ่นลูกสาวเพิ่น งัวตัวบักใหญ่บักสูง ออกลูกมาตัวน้อยๆนึงแม่พี่น้องนี่ แต่ว่าคนอีสานใต้ซื้อมาเพิ่นก็ได้ลูกเพิ่นมานำแล้วคนอีสานใต้ยังสงสัยอยู่เลยว่าลูกเพิ่นน่ะออกก่อนกำหนดบ่เพิ่นก็จังตัวน้อยแฮงแท้ เบิ่งพี่ชาย <laughs> กินอิ่มแล้วนอนอึงลึงอยู่กินข้าวโพดบดพี่น้องกินข้าวโพดบดผสมอาหารคนนอนอึงลึงอยู่ ตรงนี้ตัว ตัวนี้ก็ว่าท้อง ตอนซื้อมาเขาก็ว่าซีวายแต่คนอีสานใต้ก็บ่ได้หวังหยังมากมายดอกเห็นแต่ว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นเป็น เอฟ สอง ก็อยากได้เนาะอยากได้ เอฟ สาม เอฟ สี่ ก็เลยเอาเนาะเขาว่าซีวายท้องห้าเดือน ซื้อมาได้สามเดือนแล้วก็เป็นแปดเดือนเนาะ ก็เสี่ยงดวงไป <laughs> เสี่ยงดวงเนาะทุกมื้อนี้เฮ็ดจังไดได้แล้วแต่ดวงวาสนาเฮาตัวนี้ก็ เค เอฟ หกแปด อันตัวนี้ตัวนี้ผสมเองอยู่ดอก เค เอฟ หกแปด ผสมเองอยู่ตัวนี้ผสมช็อกโกแลตไว้สี่เดือน ตัวนี้หูหูที่ไปที่มาอยู่ตัวนี้ ก็พ่อซื้อมาก็พ่อสมราคาอยู่ดอก แต่ว่าไอ้ตัวนี้ตีนี่ซื้อมาแพงแพงเด้อพี่น้องนี่ซื้อมาแพงแห้งตัวนี้นี่ บัดนี้งัวก็แห้งแต่บ่มีราคาโอ้ยยังวะ ท้องก็ใหญ่อยู่เด้ข้อยก็ว่าท้องใหญ่อยู่เด้หากเพิ่น มักกระโดดมักปีนจักสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้เลยกินเก่งเก่งกินเฟืองดีดีพี่น้อง กินอิ่มหลายนี่นอนหายใจหอบแหบหอบแหบ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะคนอีสานใต้ก็เฮ็ดคลิปนี่ขึ้นมาเพื่อที่อยากจะรู้ผู้ใดพอสิมีความรู้แน่ว่าอันงัวที่ งัวที่มีเมือกสีขาวขุ่นไหลออกมา เฮาบ่ทันได้ผสมน่ะพี่น้องแปลว่าหยังแปลว่ามดลูกเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์หรือว่าจั่งใดเพิ่นมีปัญหาอิหยังบ่หรือว่าเป็นเรื่องปกติผู้ใดมีความรู้อิหยังก็คอมเมนต์บอก แนะนำคนอีสานใต้แหน่เด้อค่ะ คนอีสานใต้ก็เลี้ยงงัวมือใหม่เนาะเกษตรมือใหม่เนาะทำช่อง YouTube ก็มือใหม่อยากรู้เนาะว่าเป็นญ้อนหยังเนาะเพิ่นเมือกโอ้ไหลออกมาหลายอยู่เด้พี่น้องแต่หากเป็นสีขาวขุ่นติดหางเพิ่นเลย งัวแม่นี่ลูกเพิ่นได้ประมาณสามสี่สามสี่เสาสี่เดือนแล้วล่ะลูกสาวเพิ่นน่ะ บ่ทันเห็นเพิ่นขึ้นอยู่ ก็เลยว่าเพิ่นมีปัญหาอีหยังบ่ถ้าผู้ใดมีความรู้อีหยังก็แนะนำกันเข้ามาได้เด้อค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมเนาะค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ